สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคนเป็นอย่างไรกันบ้างคะกับการเรียนครั้งที่แล้ว ครูยุได้ฝากงานให้กับเด็กๆไว้ทำด้วยใช่ไหมคะยังจำได้ไหมเอ่ยทำกันหรือยัง เอาล่ะถ้าเกิดทำแล้วเดี๋ยวเราไปดูเฉลยพร้อมกันเลยคราวที่แล้วครูยุให้ไว้กี่ข้อคะ2ข้อใช่ไหมคะเดี๋ยวเราไปดูเฉลยพร้อมๆกันทีละข้อเลยนะคะตอนนี้ไปดูสไลด์ของครูก่อนแล้วกันค่ะ สวัสดีนะคะเด็กๆมีเพื่อนมาสวัสดีด้วยเห็นไหมคะคิดถึงกันหรือเปล่าเอ่ยช่วงที่เราไม่ได้เจอกัน เอาล่ะวันนี้ครูก็ยังคงเป็นเรื่องของเศษส่วนอยู่เหมือนเดิมนะคะมาพบกับครูยุอีกเช่นเคยเอาละค่ะวันนี้ครูยุก็จะนำเฉลยมาให้กับนักเรียนมาดูข้อแรกที่ครูยุฝากไว้นะคะข้อแรกจำได้ไหมคะที่ครูยุถามว่าโจทย์2ข้อนั้นผลลัพธ์เท่ากันหรือไม่เอาละไปดูกันเลยค่ะ ในข้อที่1ที่โจทย์บอกว่า5เศษ2ส่วน5คูณด้วยเศษ25ส่วน12เอาละนักเรียนลองมาเช็คคำตอบของนักเรียนกับของคุณครูนะคะว่าเท่ากันไหมข้อที่1คำตอบออกมาก็คือ11เศษ1ส่วน4ใช่ไหมคะ นี่คือข้อที่1ในข้อที่1เนี้ยมันจะมีคำถามมีข้อย่อยอยู่2ข้อใช่ไหมคะอันนี้คือของข้อที่1เราลองมาดูข้อที่2กันต่อเลยค่ะ ในข้อที่2โจทย์ของเราก็คือตัวนี้ใช่ไหมคะกลายเป็น25เศษ25ส่วนด้วย12คูณด้วย5เศษ2ส่วน5ลองมาดูคำตอบค่ะ คำตอบของข้อนี้ก็คือเท่าไหร่เหมือนกันคะเศษ11ไม่โทษทีค่ะ11เศษ1ส่วน4เป็นอย่างไรคำตอบ2ข้อนี้ เอาละคำตอบ2ข้อเป็นอย่างไรนักเรียนน่าจะเห็นแล้วใช่ไหมคะ คำตอบสุดท้ายเป็นยังไงกันเอ่ยเด็กๆเท่ากันนั่นเองใช่ไหมคะ เอาละลองมาดูคำถามที่ ครั้งนั้นคุณครูคนนี้ได้ถามไว้ใช่ไหมคะว่าผลคูณของ5เศษ2ส่วน5คูณด้วยเศษ25ส่วน12และเศษ25ส่วน12คูณด้วย5เศษ2ส่วน5เท่ากันหรือไม่ใช่ไหมคะคำถามที่คุณครูถามไว้เมื่อครั้งที่แล้ว สรุปแล้วเมื่อกี้ที่คุณครูได้เฉลยเป็นยังไงคะ ผลลัพธ์ออกมาก็คือมันมีค่าเป็นอย่างไรกัน เท่ากันนั่นเองใช่ไหมคะเอาล่ะเพื่อนของเราคนนี้จะตอบเหมือนกับของเราหรือไม่มาดูกันเลยค่ะ สุดท้ายเท่ากันค่ะ เด็กๆตอบเหมือนเพื่อนคนนี้หรือเปล่าคะ ถ้าตอบก็แสดงว่านักเรียนทำได้ถูกต้องนะคะ เอาละ จากนั้นจากการหาผลคูณทั้งสองข้อ นักเรียนพบข้อสงสัยอะไรบ้างคะ มีใครพบข้อสงสัยบ้างไหมเอ่ยลองมาดูเพื่อนคนนี้เขาตอบแล้วกันล่ะค่ะ เขาบอกว่าในการคูณเศษส่วนถ้ามีการสลับที่กันระหว่างเศษส่วน2จำนวน ผลคูณยังคงเท่ากันนั่นเอง อันนี้เป็นเกี่ยวกับการสลับที่ของการคูณใช้สมบัติการสลับที่ของการคูณนั่นเองนะคะนี่คือข้อแรกนั่นเอง เราไปดูข้อที่2พร้อมกันเลยค่ะ เห็นไหมสู้ๆใช่ไหมคะเด็กๆนะช่วงนี้ทุกคนต้องสู้ๆนะคะ สถานการณ์แบบนี้เราลองมาดูข้อที่2ที่ครูยุฝากไว้นะคะ3เศษ3ส่วน5คูณด้วยอะไรคะ1เศษ9ส่วน16นี่คือการหาผลคูณของ จำนวนคละคูณกับจำนวนคละนั่นเองลองมาดู ขั้นตอนแรกเลยค่ะ ก่อนอื่นในการคูณจำนวนคละกับจำนวนคละหลักการของเขาก็คือเมื่อเราเจอจำนวนคละเนี่ยนักเรียนจะต้องแปลงจำนวนคละให้อยู่ในรูปของอะไรก่อนคะเศษเกิน เพราะฉะนั้นจากโจทย์ข้างต้นเมื่อเราแปลงเป็น จากเศษเกิน ก็จะได้เป็นอะไรคะเศษ18ส่วน5คูณด้วยเศษ25ส่วน16เด็กๆทุกคน ทำได้แบบนี้หรือเปล่า นี่คือ ขั้นตอนแรกใช่ไหมคะ ไปดูขั้นตอนต่อไปเลยค่ะ หลังจากนั้นก็นำตัวเศษคูณกับตัวเศษใช่ไหมคะ ตัวส่วนคูณกับตัวส่วน ในข้อนี้เราก็จะหาผล คูณ ก่อนนะคะ วิธีแรกนี้ครูยุจะหาผลคูณก่อน บางคนก็อาจจะทำอีกวิธีเดี๋ยวค่อยไปดูอีกวิธีหนึ่งนะคะ ว่าทำอย่างไร ตอนนี้ครูนำตัวเศษคูณกับตัวเศษก่อน แล้วก็ตัวส่วนคูณกับตัวส่วนก่อนพอผลลัพธ์ออกมาเป็นอย่างนี้แล้ว ทำอย่างไรต่อคะ เราก็มีวิธีการตัดทอนใช่ไหมคะ ทำให้อยู่ในรูปอย่างง่าย ในโจทย์ข้อนี้เราเอาอะไรมาตัดทอนเอ่ย 10 ใช่ไหมคะ นำ10ไปหารทั้งตัวเศษและตัวส่วน ผลลัพธ์ออกมาก็คือเท่าไหร่คะ เศษ 45 ส่วน 8 ทีนี้ไม่มีจำนวนนับใดละ หารได้ลงตัวนอกจาก 1 แต่ว่าคำตอบของเรานั้นติดอยู่ในรูปของเศษเกิน เราก็แปลงเศษเกินตัวนี้ให้กลายเป็นอะไรคะ จำนวนคละ โดยการนำตัวส่วนขึ้นไปหารตัวเศษนั่นเอง ผลลัพธ์ออกมาก็คือ 5 เศษ 5 ส่วน 8 นั่นเองค่ะ อ้าว เด็กๆ ได้ผลลัพธ์เท่ากับคุณครูไหมคะ ในโจทย์ข้อนี้ ถ้าได้ผลลัพธ์เท่ากับคุณครู แสดงว่านักเรียนทำได้เป็นอย่างไรคะ ถูกต้องนั่นเอง นี่คือ เนื้อหาที่ครูฝากไว้ 2 ข้อใช่ไหมคะ เอาละค่ะ นี่คือ แบบฝึกหัดที่ครูยุฝากไว้แล้วก็เฉลยให้กับนักเรียนแล้วนะคะ เด็กๆก็สามารถติ๊กถูกคร่าวๆนิดเดียวนะคะ ไม่ต้องติ๊กถูกเยอะอ่ะใส่1ก็ได้ ถ้าถูกใส่1ถ้าผิดใส่อะไรคะ0โอเคนะคะสำหรับ งานที่ครูยุฝากไว้2ข้อค่ะ